อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ตัวละครมาใหม่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันเลยเนาะ ก่อนที่จะไปดูว่าวิธีหาทำยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ มาสองตัวเลยนะครับ คือตัวละครเก่าเล่าใหม่นะครับ ตัวแรกชื่อว่าไวท์เฮเลนครับ ไวท์เฮเลนนี่จี้ติดตัวจะเป็นโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกมายังแลนด์มาร์คของตัวเองจะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในในแถวเดียวกันหน้าหลังสี่ช่องก็คือดูดหน้าหลังสี่ช่องนั่นแหละนะครับ ส่วน skill นะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สลายป้องกัน จากการ์ดนางฟ้าในแลนด์มาร์คของฉัน น่าจะตัดนางฟ้านะนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือสลายป้องสลายการป้องกันการซื้อต่อ คือผมงงไอ้ตรงนี้นี่แหละ คือก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปรีวิวเนี่ย ผมก็มาอ่านความสามารถ ผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่า ไอ้สลายป้องกันการซื้อต่อเนี่ย คือใช่อันนี้หรือเปล่า คือเพราะว่ามันจะมีตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งอะชื่อว่าโคอี้ครับ โคอี้เนี่ย คือมันมี skill ป้องกันการซื้อต่อถูกไหมครับ น่าจะป้องกันการซื้อต่อของโคอี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะนะครับ น่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะนะครับ แต่ไอ้ skill สลายการป้องกัน ไอ้สลายการป้องกันจากการนางฟ้า อันนี้คือตัดนางฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งคือสลายการป้องกันการซื้อต่อ คืออาจจะประมาณว่าถ้า skill ออกเนี่ย แต่ถ้าแสดงว่าตัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อของโฮอี้น่าจะใช้ไม่ได้ผลนะ นะครับ ถ้าตัว skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกน่า น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะครับ โห ถือว่าตัวละครเนี้ยถือว่า ถือว่าแบบมาหักหลังตัวโคอี้ได้เลยนะ เพราะว่าโคอี้เนี่ยคือมันมีป้องกันการซื้อต่อด้วยไงนะครับ แล้วก็อีกตัวอีกตัวหนึ่งคือชื่อไวท์แดเนียลครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับ ไวท์แดเนียล จี้ติดตัวนะครับ ก็คืออุปกรณ์เขียนแบบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อสร้างสามหลังโอกาสกลับไปจุดสตาร์ทคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และถ้ามันไม่ออกเนี่ย มันจะเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆครับ ก็คือที่เรียกว่าแปน speed นั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ย เหมือนตัวไซคีแล้วก็โคอี้เลยนะครับ ก็คือแปน speed นะครับ ส่วน skill เนี่ย โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจมตีของศัตรูเนี่ย อันนี้น่าจะความสามารถเหมือนกับโล่ จี เอ็ม หรือเปล่า ที่แบบ ป้องกันการโดนดูดเข้าแลนด์มาร์คหรืออาจจะป้องกันการโจมตี อันเนี้ยน่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือสลายการป้องกันการซื้อต่อ อันนี้ก็เหมือนกับไอตัวไวท์เฮเลนเลยนะครับ แต่ต่างตรงที่คือไวท์แดเนียลมันจะเป็นป้องกันการโจมตีของศัตรูแล้วและไอไวท์เฮเลนมันจะเป็นตัดนางฟ้านะครับ แต่เท่าที่ผมมองนะ ผมชอบไวท์แดเนียลเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องสาย ไอ้นั่นอะ ผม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 ไม่ถนัดสายลมละลายนะ เพราะว่าผมผมถนัดพวกสายสร้างแลนด์มาร์กอะแต่ถ้าแปลนมันไม่ค่อยออกบางทีมันก็เครียดนะ จริงถ้าแปลนไม่ค่อยออกนี่คือเครียดอะนะครับ ถ้าผมจำได้นี่ตัวไวท์แดเนียลนี่ ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นเนี่ย จี้ติดตัวมันจะเป็นดึง ซึ่งไวท์แดเนียลเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันจะเป็นสายลมละลายนะครับ ถ้าผมจำได้นะไวท์แดเนียลเนี่ยเซิร์ฟอื่นมันจะเป็นสายลมละลาย แต่สำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยเป็นสายสร้างแลนด์มาร์คนะครับ คือแต่ละเซิร์ฟเนี่ยความสามารถจะไม่เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละเซิร์ฟอะเออว่าเขาจะเอาความสามารถอะไรมาใส่นะครับ อ่ะเราพูดความสามารถไปแล้วครับ ต่อไปมาดูวิธีหาครับ วิธีหานี่ขอบอกว่า โคตรยาก ยาก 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 คือแบบ ผมจะต่อคำว่ายากไปกี่คำ ก็ไม่รู้เหมือนกัน วิธีหาคือหาจากลูกบาศก์ในตำนานครับ อ่ะเรามาดูคู่มือตรงนี้ครับ นี่ครับ คือเราต้องหาลูกบาศก์ในตำนาน แล้วก็เราต้องหมุนให้ได้หกชั่วโมงครับ ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นตัวละครสองตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวมาขอนับก่อนนะครับว่ามันมี สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สุ่มสองในสิบสามตัวครับ ก็คือเราต้องลุ้นเอาอ่ะเออ เราต้องลุ้นดวงอ่ะเออว่าเราจะได้ตัวไวท์แดเนียล เราจะได้ไวท์เฮเลนหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นสองในสิบสามตัวครับ โอ้โห บ้าไปแล้วครับ เนี่ยแหละครับ ตามสไตล์เซิร์ฟไทยครับ อีเวนต์ยากเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ ถ้าใครดวงดีนี่คือแบบผมกราบเลยอะจริง โอ้โห ลุ้นสองในสิบสามอ่ะ มีตัวอะไรมั่ง อัน อันนี้น่าจะเป็นมิลาดแบบทักษะผสมป่ะ น่าจะเป็นมิลาดกับ ตัว อันนี้น่าจะเป็นมิลาดทักษะผสมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเอเอเลียน เอชุดว่ายน้ำทักษะผสมน่าจะใช่ อันนี้เป็นแม่มดโจนออฟอาร์คป่ะ น่าจะใช่เนาะ อันนี้เป็นไซคีโคอี้คีโอพัตตา อันนี้เป็น จิ้งจอกสาวจีฮีโร่แบบฮาโลวีนนะครับ อันนี้เป็นอีอันเฮเลนแบบธรรมดา แล้วก็ไวท์แดเนียล ไวท์ เฮเลนนะครับ แล้วก็ดาร์กจิ้งจอกสาวจีฮีโร่แล้วก็ดาร์กเทพีมิวนะครับ ลุ้นสองในสิบสามตัวนะครับ ก็ ยากมากนะครับ คือคือเราต้องหมุนให้ได้หกชั่วโมงอะนะครับ แล้ววิธีหาทำไงครับ การ์ดลูกบาศก์ในตำนาน แน่นอนครับ ก็ต้องมีแพ็คพิเศษครับ นี่ครับ ถ้าเป็นหนึ่งแพ็คเนี่ยหกสิบเพชรครับ แต่ถ้า ห้าแพ็คเนี่ยสองร้อยเพชรครับ โอ้โหแบบ โอ้โห ยาก ไม่รู้จะยากไปไหนอะนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ นี่เราถ้าถ้าอยากได้แบบการันตีหกชั่วโมงเนี่ยต้องหาการ์ดนี้ให้ได้อะเป็นการ์ดรางวัลการันตีหกชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นการ์ดแบบธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้เขียนหกชั่วโมงเนี่ยก็ต้องก็จะได้เป็นลูกบาศก์ธรรมดานะครับซึ่งไอ้ลูกบาศก์ธรรมดาเนี่ยเราต้องลุ้นให้ได้หกชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าอยากการันตีหกชั่วโมงก็ต้องให้ได้การ์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะการ์ด ลูกบาศก์แบบเลือกนะครับอันนี้ผมต้องไปอ่านในประกาศเดี๋ยวขออ่านในประกาศแป๊บนึงนะว่าการ์ดลูกบาศก์แบบเลือกเนี่ยมันมีโอกาสได้มันมีโอกาสสุ่มได้ตัวละครตัวอะไรบ้างนะครับ เออวันนี้วันที่โอ้ตัวประกาศยังไม่มาครับเดี๋ยวผมต้องรอตัวประกาศอ่ะเออว่าไอตัวละครแบบ S บวกเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้ตัวละครอันนั้นหรือเปล่านะครับ มามาดูอีเวนต์เล่นนี่ชนะแบบลายก็มีแจกหนึ่งอันนะครับก็ไปเล่นได้นะครับ ผมก็อยากจะเปิดให้เพื่อนๆเอาเป็นว่าเปิดให้เพื่อนเพื่อนๆดูสักสองร้อยเพชรแล้วกัน เดี๋ยวขอเคลียร์ช่องการ์ดแป๊บนึงรู้สึกช่องจะเต็มเนาะเออช่องเต็มเดี๋ยวขายก่อน เปิดให้ดูสักสองร้อยเพชรพอนะครับไม่ได้ก็คือไม่ได้เพราะว่า ผมเพราะว่าเดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมได้เพชรจากกิจกรรมจี้เครื่องผลิตหลุมดำอีกสามร้อยเพชรอ่ะนะครับ ผมไม่อยากเสียเพชรไปกับอีเวนต์ยากๆอ่ะจริงนะครับ อ่ะขายไปเลยครับ ขยายช่องการ์ด อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเพชรนะครับ นี่ครับก็จะมีโอกาสได้การ์ดลูกบาศก์ในตำนาน A การ์ดกล่องสมบัติเหนือธรรมชาติ A แล้วก็การ์ดแลกเปลี่ยนลูกบาศก์แบบเลือกนะครับ รู้สึกมันจะมีโอกาสได้การันตีหกชั่วโมงเลยนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ไม่ได้เลยครับหกชั่วโมง ได้แต่แบบธรรมดา แล้วการ์ดลูกบาศก์แบบเลือกนี่ผมถ้าออกยากแสดงว่าแสดงว่าการ์ดลูกบาศก์ไอ้เพนกวินแบบเลือกเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดเราได้มันมาแสดงว่าเรามีโอกาสเลือก ตัวละครตัวนั้นได้นะนะครับ อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน โอ้โห รัวๆเลยครับ หมดแล้วครับเพชร นี่ครับโอ้โหได้มาสิบผมเปิดไปสองครั้งไม่ได้การ์ดตัวนี้แสดงว่าการ์ดเพนกวินเนี่ยน่าจะออกยากนะครับแสดงว่าถ้าได้การ์ดลูกบาศก์เพนกวินแบบเลือกเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะมีโอกาสเลือกไอ้ตัวละครไวท์แดเนียลแน่เลยอันนี้ผมเดาไว้ก่อนนะ นะครับ โอ้ได้ยากมากอ่ะจริงนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูสักอันแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปรับ ผมต้องไปรับก่อนเนาะ อ่ะ ก็ต้องลุ้นให้ได้หกชั่วโมงผมว่ายากอ่ะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่แบบการันตีไง โอ้โห ได้สามชั่วโมง เนี่ยแหละครับ ความยากมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะ ก็ต้องวัดใจอ่ะ อีเวนต์นี้มันแจกสูงสุดแค่สองร้อยเพชรนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะได้ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ แสดงว่าถ้าเกิดได้สองตัวก็ยังได้แค่สองร้อยเพชรอยู่ดีนะ อันนี้น่า อันนี้น่าจะผมเดา เพราะว่าหน้าแรกมันเขียนเนี่ยบอกว่ามาแล้วรับสูงสุดสองร้อยเพชรนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกัน ก็ขอรีวิวอีเวนต์มาเท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ